ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านเทิดทูนบูชาพระคุณพ่อร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถและอายุวัฒนมงคล 50 ปีเจ้าอาวาสณ Watklongprasatueng หมู่ 5 ตำบลวังใหม่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วในวันที่ 5 ธันวาคม 2568 โดยช่วงเช้าพิธีบวงสรวงและพิธีไหว้ครูบาอาจารย์ในเวลา 9 นาฬิกาช่วงบ่ายพิธีวางศิลาฤกษ์ในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปและร่วมถือศีลกินธรรมบวชเนกขมจารินีชีพราหมณ์ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ในงานขอเชิญร่วมบูชาไม้มงคลและกองบุญต่างๆรายได้เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถอย่าลืมอย่าพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตร่วมสร้างพระอุโบสถไว้ณดินแดนพุทธโคดมให้ยืนยงคงอยู่ 5,000 ปีที่วัดคลองพระสะทึงในวันที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลา 13 นาฬิการ่วมพิธีวางศิลาฤกษ์โดยพร้อมเพรียงกัน